เป็นเป็นอีกหนึ่งหนึ่ง กุศลครับที่เฮ็ดให้ น้องๆมี สนามฟุตบอล เตะกันนะครับผม ดีใจหลายๆนะครับ ที่ได้มากลับมาบ้านเฮาครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าวันไหนจะได้กลับมาเล่นคอนเสิร์ตแบบนี้อีกนะครับ เพราะว่าปกติก็เล่นอยู่ในทางอื่นนะครับวันนี้ดีใจที่น้องชายนะครับ
แม่นครับ
อีกหนึ่งคนทีเล็กนะครับ
ครับ
มา มาลองเพลงให้พี่น้องชาวอำเภอบานกวดเฮาฟังนะครับ ซึ่งมันหายากมาก
ครับ
ที่จะมีจังหวะแบบนี้นะครับ ถ้าผม บางครั้งมีเงินก็จ้างไม่ได้นะครับ ถ้าคิวไม่ตรงกัน
ใช่
นะครับ
ถ้าคิวบ่ได้ก็บ่ได้คือเก่า
วันนี้คิวตรงกัน
ตรงกันแล้ว
และทุกคนมาร่วมทำบุญกับเรานะครับ
ครับ ผมจะขออนุญาต มื้อนี้ สำหรับคนที่มาทำบุญกับพวกเราในค่ำคืนนี้
ครับผม
ผมขออนุญาตเซอร์ไพรส์เลย เร็วๆนี้เราจะมีซิงเกิลใหม่ด้วยกัน ทุกคนจะได้ฟัง ก่อนคนอื่นนะครับผม จะได้ฟังเพลงนี้ก่อนคนอื่นเอาสันเลยบอก
ร้องสดก่อนใครเลยนะครับผม
เพลง ลองสดก่อนใครเพลงมาท่านเปิดเอ้ยเพลงมาท่านปล่อยดิ แต่ว่ามีใน TikTok TikTok แล้วตอนนี้
ใน TikTok แล้วนะครับ
ครับ สามารถเล่นได้นะครับผม ฝากด้วยนะครับผมเพลงนี้บ่อยากฝันครับผม
ขอให้พี่น้อง ร่วมสนุกกับพวกเรานะครับผม เอฟ ซี มาเยอะช่วยช่วยดูแล เอฟ ซี ของพวกเราด้วยนะครับผม
ฝันคืนฝันฝันเป็นปลาตั้งฝันว่ายุงทาบสร้างบินควมแม่น้ำโขงฝันมาได้กอดกายของนางนวลนงผู้อายประสงค์มักปากใจแต่เขาได้เห็นสิเป็นความจริงให้แน่บ่นอเรื่องที่ว่าอยากได้แก้วตาปลาเสียหอดแน่บ่นออยากได้เป็นแม่บ่คำแม่บ่ต้องฝันพอตื่นขึ้นให้ได้ไปขอมัน ไม่อยากฝันแล้วอยากได้หลี เอาพรพี่น้อง นางเอ้ยเคยได้ยินแต่คนสาวาสนาสิคู่แล้วคู่แล้วบ่แคล้วขาดแต่วางได้ คนไทยแม่นว่าไอ้ขอลาน้อยคอยแต่ฝันได้เคียงคู่หวังทางบุญเพิ่นสิอยู่ สิอยู่โอ้ยสู่หอดหัวใจนาง คันแม่นบ่สั่งนอทางอ้ายเปิดใจแน่ คันแม่นบ่แค่แนวใดให้หักมา
นางในฝันที่อ้ายได้พ่อในโลกความเป็นจริง เจ้าแม่นทุกสิ่งที่อ้ายฝันเห็นในคืนนั้น อินนางเอ่ยคันแม่นพลาฮอดกันก็บ่อยากฝัน ซื่อๆเด้ ลา ฟอน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขอเสียงคนโสดดังๆหน่อยครับผม เฮ้เฮ้
โซโล่ แจไอ้ลำเพิ่นลำสู่ฟังได้บ่เนี่ย
จัดไป นางเอ๋ยเคยได้ยินแต่คนสาวาสนาสิคู่แล้วคู่แล้วบ่แค่ขาดระวังได้ คนไข้แม่นว่าอายพลาน้อยคอยแต่ฝันได้เคียงคู่หวังทั้งบุญเพิ่นสิอยู่ สิอยู่โอ้ยสู้หอดหัวใจนางคันแม่นบ่สั่งทางอายเปิดใจ แน่ คันแม่นบ่แค่แนวใดให้หักบาง จีเร็ก
นางเอ๋ยเคยได้ยินแต่คนสาวาสนาสิคู่แล้วคู่แล้วบ่แพ้วขาดระบางได้ คนไทยแม่นไอ้พลาหอยคอยแต่ฝันได้เคียงคู่หวังทางบุญเพิ่นสิอยู่ สิอยู่โอ้ยสู้หอดหัวใจนาง กันแม่นบ่สั่งมาทางอายเปิดใจแน่ กันแม่นบ่แค่แนวใดให้หักบาง เดินนางเด้อ ฝากพ่อแม่พี่น้องเลยเด้อ บ่อยากฝันครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณหลายๆครับ อีกจังหน่อย
ขอบคุณหลายๆครับ
ไอ้